ลุงผู้ใหญ่เพื่อนโอนเงินมาให้เป็นจำนวนเงินเนาะอสีลาดเอ้ยสีลานเนาะสีลานให้เออย่าเอาไว้ซื้อนั่นซื้อนี่เพื่อนบอกเอาไปให้อันทั้งโอ้เป็นตัวขี้ไห้ขี้ดือ้อวจ้ากราบสบายดีสวัสดีเด้อผอแม่พี่น้อง สุกุยสุคนเนาะมือในกามาเลีนกับเอเวอรวันตาเพื่อนอีกแล้วพี่นอ้องอ่ามีทางผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนเนาะที่ได้โอนเงินมาให้อ่าทางประมาณมามอบให้เอเวอรวันตาเพื่อนอีกแน่เพห็นปะอ่าอีกแล้วเนาะเอเวอร์วันตาเป็นไผรพี่นอ้องอ่าเอเวอรวันตาก็อยู่บ้านป้าน้ำเนาะอ่าเมืองอุทุมพรแขวงสวนเขตพี่น้องเพราะว่าเพื่อนก็นอ่าได้ทางผู้ใหญ่ใจดีเพื่อน เฮตุเทือนห้ตั้งแต่ก่อนพี่นะะ้องกัเพิ่นยังเป็นห่วงเป็นใหญ่น้ำเอวยเพิ่นเนาะผมว่าเพิ่นย่างบ่ได้เดินบ่ได้พี่นะะ้องกัเพิ่นยังมีจิตใจโอนมาห้ใส่ซอยอยู่อยู่ตลอดพี่น้องกะัมือนี้ก็มาทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นที่ได้โอนเงินมาให้ทางประมาณเนาะมาบมอกเพื่อใวันตาเพิ่นเนาะกะจักเพิ่นอยู่เฮือนหรือบ่พี่น้องมือนีก้กันเลยขับไปเบิ่งข้างในก็นะคือมิดสบายอยู่ เดือนเพื่อนยังทองก็แบงามอยู่อืมต่อายุเพีบุ้สบายดีน้องนันไปโรงเรียนปปาซีกีซีโดยโอ้หาขึ้นกบกีซีเลยไปแต่ยันเท่าไหร่เอว่าไม่นไปไปโรงเรียนตอน้าวมนี่ได้เข้าเรียนในครูพินยุทธบ คู่ยุทธหผของเขาในน้บานในบานนี่้ mm ่โดยมีตั okay. oh, ้มีเท like yeah, ็นะเ่าเออเห็ุผองเขาซื่อเนาะโดยข้าเจ้าเห็ุบุญ้ซื่ออืออือืด้าใส่มด้านี้ด้าไปลินดินยุใส่มาเนีฮะดินเนื้าเออฮ่าฮมาแล้วมาแล้วมาทิพมาแล้วมามม โอ้ยมาใส่มานี่มานี่นเร็วๆมึงมันได้สบายดีดูสบายดีหาขี้ซีมาบุบ่บังดูบ่บัง,บางมาตีออกดูตีดูมึงได้เหรอโอ้โหลงบุบลงพื้นลงพื้น,น,นตัวโลเท่าไรกี่ซีดูนี่นะโลละาซ่าห์โลเราซ่าห่าพัน <โล S 2> ได้อดบ่โลคือน,น้อยเดียวนี่ฮะไม่เ้อนอีกโอ้แต่มารวมกันไว้บ่โดย โลสว่าพันพี่นนอะกิซี่นี่ไลคคนว่าว่าเอาไปอเอาไปจอดเรื่อนไจักนี่ฮะเห็นเพื่อนว่า,าไปจอดเรื่อเนาะกิซี่นี่พี่นาะอือไปไปผู้เดียวตัวรว่าไรไปผู้เดียวอตัวรถเอาไป นอกกันน้อเอ้ยเน้อรถออกไปนอกเลยพ่อได้ออกให้เอ้ยนี่ฮะร้านร้านออกให้บ่ออืออืออ้เมนพักอีตู้บ่นี่ยเมนบ้านบ้านโอ้บ่เมนบ่เมนนั่นยังว่าใบกะเพราออืใบกะเพราเต๊ะบ้าน มือนีมือนีวันประหัดน้องมือนีเอาเลวน้องอ้ําลื้อน้องอ้ําไปอยู่เมใหม่ฮะน้องอ้ํไปอยู่น้เม่ใหม่พิ่นเอาอไปเลยวะนี่ฮะอไปเน้เ่าไอ้บอได้อยู่ในหื่นนี่เออพิ่นเอาเม่ใหม่บอปนี่ฮะพิ่นเอาเม่ใหม่พิ่นไปอยู่านบ้านเมใหม่้นพิ่นสว่าเพิันสว่าง โบเพื no ่อนได้สร้างเก้ยนหม่เล่นใช้โบได้เยอะอยู่พางไงโอ้อยู่ในพุทนเดอ๋อหากาวโบ้รือว่าเอาตอนไหนใากบนเุน้อืมเพื่อนในห้างเลยพวกแันนี้มีพยุพวกเพื่อนลังนี้กับไปมาเือันโอ้ เดี๋ยวเพื่อนเที่ยวไปเที่ยวมาบ่๊ะเดยนเที่ยวไปเที่ยวมาอือขันบปเที่ยวไปเที่ยวมาใจน้ำอ้ําข่าเงียนบ่เหียนอยู่พี่บ่เหียนอยู่อีหรอวะอ๋อเลยนอนนอนนี่ใช่ป่ะนี่ให้นอนนอนค่ะนมนอนเฮือนนี่บ่๊ะเดยนนอนเทือนข่าวอืมโอ้โหเมียเสียยังพอนตีเอาเอาเมียว่าเอาเมียไม่เลย เห็นเยอ่มือไหนว่าซื้อยาโทรไปหาว่าซื้อ,อยาซื้อมาแล้วเพื่อนซื้อแล้วซื้อกล,ออล่กองนึองอืมเบิ่งทิศมาเบิ่งงด้าทิศเสียงเหมือนกันเนาะโอ้เบิง่งเป็นภาษาอังกฤษซับอ่านก็บ,บอกเวนะื่อนแล้วจักไปสัป่งพอได้พยา่านออกก็บเบื้องด้อนพี่น้อง ันนี้เมือนเติมเลยภาษาอังกฤษอือเป็นเพลงนี่เลยเนาะเลยอือมิดจักรากอ่าคล้ายๆแบบอ่ายังไงวะเป็นสีกาแฟนะเนาะซีกาแฟอือหนึ่งอ่ะมี้นจะแพงเลยอันนี้อ๋อสีแพงอันนี้วะกินค่โอ้กินคู่กันบะเลยเดี๋ยวแบ่งกัน อันแต่ที่เนี่ยแบบกลมันเป็นสีกลมสีฟ้านะบ่าวแม่แม่ต่ก่อนสีฟ้าแต่ก่อนเนาะแต่ว่าอันตัวน้อยนั่นเจะคือเก่าแต่ว่ากลมตอนยาเขาเชี่ยมินนี่จะเป็นสีฟ้าแต่เก่าเนาะแม่แม่สีฟ้าห้องหนึ่งมีสิบแผง คือเพงเนาะมีแต่ภาษาจักภาษาเวียดหรือภาษาอังกฤษเป็นชักอพี่เนาะเพนอ่านออกกันอาจจะหูเนาะป้าผัวป้ามาใส่ไหมมาพี่พี่พี่เมื่อยบ้อสบายดีเนาะสบายดีเนาะเออมานั่งอยู่หน้าพี่นั่งหน้าพี่นั่งหน้าโอ้ยเดี๋ยวจะเอานี่ใหายนี่ฮะเชื่อม่ได้สื่อไงนะฮะไม่ ฮะผู้ไ <observed> ด้ซ <delicious> <Laughter. S 3> ื้อให้าเสื้อเสื้อนะผู้ได้ซื้อให้เสื้อเสื้อไม่บินงเสื้อไม่บิงบ่ซื้อให้แม่นบ่ทั้งเสื้อทั้งท่งอ่าทั้งเสื้อทั้งท่งอ่าเบิ่งค่ะขึ้ยังคือนยิบเลยบ่โอ้แตกดุกบ่เพิ่นโทรมาหลินน้ำอยู่บ่เพิ่นมาได้โทรเพิ่นมีแต่ชัดแจงมากอืาเสียงมาใส่ คือว่าเพิ่นโทรมาหลินน้ำไม่ได้โทรมาหลินน้ำแต่โดนหรือบ่อ๊ะโดนแต่โดนลวอ่าน่ากับบัวว่างกับบัวที่เพิ่อนยังนั่งเลื่อนเป็นยังมาหรือบ่พี่ด้วยมากลยด้วยพี่พี่มากลยพี่ถอยมาถอยมาถอยไปปีนกุ้งไม้มาบ่มาเบิ้งดุ๊กเบิ้งเรอบ๊อ๊ะผม่โอ้ะอ่าตัวจะไปปีนพีช้างนี่ฮะไม่ปีนไปกัอันไม่ขึ้นกี่ซี่บ่บ่อ้าวบ๊้๊ะมันโอ้ะ

สุขภาพมันกอยู่ดีแล้วคำบวหกินน e ันนนก็บาลรอไ่อยกินข้าวก็บปแซ่ขันกินนะใครเนี่ยหกินข้าวแล้วบ่บมกมได้กินข้าวแล้วบ่กังข้าวยังไงฮะุมพักโอ้เว้แต่แซ่แต่พักยังาุสมประการว่ มื้อที่ใหญ่เด้เนาะสิเป็นว้าวเด้อนะโอ๋นั้นอินมันังไปเียนเนาะมนงไปเียนหนังสือไปโรงเรียนแล้วไปเตว่าอันเป็นครูเพิ่นให้เตบเออๆๆมื้อยไปแข่งกันเนาะอบ้านตะไลเพิ่นาออบ้านะไลโดย่บ่อยได้เนเด้อโยแนวได้เนาะษาเตะ เตะบานแข่งก <c ười> ันในได้เร <c ười> ียนเนอะน่นว่าโอ้ยจะได้ยังไงนีคนมาหาอยู่บอกเอ้ยพวกคนบอกบุญชอบบุญบ่ได้มาบอกบ่ได้มาน้าเอามาตั้งแต่มาบุญทุกคนตั้งแต่ห้องแล้วบอกเดินเท็ดเดอนนะตั้งแต่มาตั้งแต่ก่อนน้ำเบาเข้ามาตแต่เข้าสุดนะ เพิ่นกับไปทางอื่นน้อเพื่อนก็เน่าวิ่งเพิ่นเนาะคือว่าเพิ่นไม่ได้ผ่านมาทางนี่บางทรงมือแทบเนี่ยมือแทบเนอมองชี้แจงกันยังมัอ่าเดี๋ยวมือนี่ทางลุงอ่าใจดีเพิ่นในโอนเงินมาให้เอื้อยเนาะอ่าสองร้อยเพิ่นมาเอามาให้เอื้อยวันตาในเด้อเพิ่นมาเพิ่นโทรมาหาเพิ่นอันไม่ เพื่อนโทรมาบ่คือเหนื่อยอือเฮ้เพื่อนว่าไในเพื่อนโทรมาอย่างเนี้ยมาลินเพื่อนมามลินเนาะหั่นนึ่งใบไช่เพื่อนก่อนอือเหนื่ใบช่กันนานเนาะเพื่อนอย่างโทรมาเนาะเพื่อนก็ยากวี่เเพื่อนกองบุติเพื่อนแหละอือเฮ็ดเบียบเพื่อนบุกกล้องของบุตรีมาได้นี่นาะมองนี่แหละมองนี่แหละอย่างดีเนีย จากนำหนาวเนาะน้หนาวหากระลมเมื่อคืนนี่เลยทว่าเนาะลมเมื่อ,อคืนนี่ทั้งลุงผู้ใหญ่เพื่อนโอนเงินมาใหา้เป็นจำนวนเงินเนอะอาะสีลานเอ้ยสีลานเนาะสีลานให้เอ่ยอเอาไว้ซื้อนั่นซื้อนี่เพื่อนบอก ไปให้อันน uh, oh, ี้ตั้งโอ้บ่ให้เฮาโอ้เป็นตัวขี้ให้ขี้ดื้อบ่จักแม่นบ่ให้ดโอ้ยบ่แม่นตัวเอาไปซื้อขนมกินบ่จออเด้อไเด้ออฮอด้เด้อลุงเด้อฮอดเือนเอ้ยเพิ่นแล้วอ่าเเด้อเด้อเอ้ยนน่ะ4ล้านออันนี้มาให้เลยสร้างมาเพิ่นเอามาใหุ้ ขอคุณขอบคุณเพอหลายๆกะสมไายผีเก่าต้นทำผิใหม่ก็่อยู่ดีมีเองราัทนาจริงใดคอยได้สมใจปัฒนานอนราบไปคอได้เงินมือนอนตื่นอยได้เงินแสนนางนนางนกนางนอยู่ดีมีแห้งปัถนาจิ่งใดคอยได้สมใจปัฒนาไม่เวรอันตรายสั่งไรอย่ามาใกล้มาที่พอเด้อจ้าอาถนะกอให้พนอยู่ดีมีแงแลอให้พนสุขภาพร่างกายได้แข็งแรงนอกเป็นลมพมไส ของลูกของห้านตลอดไปเด้อมันอยู่เดีงเบิ่งนับด้วยเบิ่งกันอาาเนาะบองนับไปยังพอดีแหละมาี่โอ้นไหนเบิ่งน่าโซ่ไหนเอมยเบิ่งเออใก่กเนาะโซ่โซ่เอาเออยังของเออยิดีแงเด้หอแล้วดูเลย หดมือเอ่ยวันตาแล้วไปมือเช้านี่รอเกือบสามชั่วโมงรอถาวรน่ะคนหลายปาอยู่ธนาคารกับพราแล้วหอดหดมือหดมือหดยังเพ่ลเรียบร้อยเออผมมาเยี่ยมยามเบื่อเบื่อเพ่นอยู่มาเดือนละเทื่าน้อเดือนละเท่อบางทีกับบางทีเลยยามนี่ยามเหีือนยามงานเนาะ จดวิ่งิเขาขยมแรงมาแบหาเงินจุบุ่นยใส่หาใส่หนีแน่หาใส่แน่ซื้อยกซื้ออยาโอ้สิขงอนั้นแม่แล้วบัดี๋ฮะอาบทิศเด้สิขอนม่บอทิศหึบ่ดูฮะว่าดูฮะบสิขอน้แม่ยังบอฮะ อดเขื่อนเพลินเรียบร้อยเลยก็หอดเอาเงินมาใหา้เพลินเรียบร้อยเรามือนี้การเพลินการยังสุขภาพร่างกายแข็งแรงคือเก่าเนาะแต่กยังคือเก่ากันบางทีมันก็นกนเจ็บปวดธรรมดา,าด้ยเนาะบางทีมันก็เมื่อยเนาะไม่เฉื่อยเจ็บชุปวดธรรมดาหันมาแหงลุ่ก็เก้าแบบมันแบบสุขภาพแบบมันอ่อนลงอ่อนลงหน้ามือหน้าบ่าวเอ้ยหน้าบา เขาไปจังสีว่าเลยนะจังเขาไปเสียซอยนะครัก็ซอยหมดให้เข้ากันเลยบดทางพอจั่างในกาเป็นกำลังใจให้เนาะยเลยเนาะให้สู้ต่อไปอย่างไรมันมันเป็นย่ยนที่นี่เขาก็ต้อง,ต,องต้องทําใจเขาก็ต้องยอมรับตัวเองเอ,อ,อยู่ในความเป็นจริงเลยเนาะขอแต่เนิน่มเหมือนกัเอาเนอเอาเงินนอกะสำหรับพี่นี่กะขอบวนกับคุณเพุ่น ทางผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนสักคนสักคนเนาะที่ได้โอนเงินมาให้เลยก็ฝากไปถึงขอบคุณน้ำเ่าพวกนั้นนะวัดมีตะคร้ตะไคร้ที่ดีมีแห้งแต่นราทงไหนเคยได้สนใจหนาเรื่องน้ำเปล่าเด้อสาธาสาธุไปแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับขอบคุณทุกคทุกคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องอ่ะติดตามคลิปต่อไปนะพี่น้องเด้อเพราว่าคลิปหนาเขาสีไปท่ายยังไงกะติดตามคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะกระซองประมาณชาแนลพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปเลยเด้อบายบายทุกคนเนาะอยู่ดีมีแห้งเด้อ ไปไปแล้วบายบายบายสบาย,บายดยีเนาะไปแล้ว